สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องเศษส่วน เราจะบอกวิธีคิด แสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 19 ข้อ 3 แม่ใช้เกลือป่นไป เศษ2ส่วน9ขวด ทำให้เหลือเกลือป่น เศษ1ส่วน3ขวด เดิมในขวดนี้มีเกลือป่นเท่าใดเราจะบอกวิธีคิด แสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ มีเกลืออยู่1ขวดนะคะ เราจะใช้แผนภาพช่วยในการคิดค่ะ มีเกลืออยู่1ขวด ให้สังเกตตัวส่วนเป็น9กับตัวส่วนเป็น3เราจะแบ่งเป็น9ส่วนเท่าๆกัน แบ่งเป็น9ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9หลังจากที่แม่ใช้เกลือไปแล้ว เหลือเกลือป่นอยู่เท่าไหร่คะ เศษ1ส่วน3ขวด เราแบ่งเป็น9ส่วนเท่าๆกัน แล้วเราก็ให้สังเกตนะคะ ถ้าแบ่งเป็น3ส่วน ก็คือ 1 2 3 เป็น1ส่วน 1 2 3 เป็น2ส่วน 1 2 3 เป็น3ส่วน ดังนั้นเหลือเกลือป่นเศษ1ส่วน3ขวด เศษ1ส่วน3ขวดก็คือเศษ3ส่วน9นั่นเองนะคะ เหลือ3ส่วนจากทั้งหมด9ส่วน หรือว่าเหลือเศษ1ส่วน3ดังภาพค่ะ เหลืออยู่เศษ1ส่วน3ขวด แล้วใช้ไปเท่าไหร่คะ เศษ2ส่วน9เราแบ่งเป็น9ส่วนเท่าๆกันแล้วใช่ไหมคะ ใช้ไป2ส่วนค่ะ 1 2 เศษ2ส่วน9ใช้ไปเศษ2ส่วน9ขวด โจทย์ถามว่าเดิมในขวดนี้มีเกลือป่นเท่าใด ใช้ไปแล้วเศษ2ส่วน9แล้วก็ยังเหลือเศษ1ส่วน3ดังนั้นเดิมมีทั้งหมดก็ตั้งแต่สีเขียวลงมาจนถึงสีเหลืองใช่ไหมคะ ก็คือเดิมในขวดมีเกลือป่น ทั้งหมดค่ะ จากที่ใช้ไป รวมกับที่เหลืออยู่รวมกันก็ต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีบวกก็คือตอนที่ยังไม่ใช้ต้องมีมากกว่าตอนที่ใช้ไปแล้วรวมกับที่เหลืออยู่นะคะ วิธีทำบรรทัดแรก เขียนตามที่โจทย์ให้มาค่ะ แม่ใช้เกลือป่นไป เศษ2ส่วน9ขวด ทำให้เหลือเกลือป่น เศษ1ส่วน3ขวด หลังจากที่ใช้ไปแล้วเศษ2ส่วน9เศษ2ส่วน9ขวดแล้วก็ยังเหลืออยู่เศษ1ส่วน3ขวดดังนั้นเดิมก็คือก่อนที่จะใช้ก็จะต้องมีมากกว่าตอนที่ใช้ไปแล้ว มากขึ้นนะคะก็ต้องทำวิธีบวก เขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะเดิมในขวดนี้มีเกลือป่น เราก็ต้องนำ เศษ2ส่วน9บวกด้วยเศษ1ส่วน3เป็นการบวกเศษส่วนตัวส่วนเป็น9ตัวส่วนเป็น3ตัวส่วนไม่เท่ากันยังทำการบวกไม่ได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนเราจะทำ3ให้เป็น9ดังนั้นเศษส่วนทางด้านหน้าเขียนไว้เหมือนเดิมก่อนค่ะ เท่ากับ เศษ2ส่วน9บวกวงเล็บเปิดเศษ1ส่วน3 3คูณอะไร จะได้9 3คูณ3เป็น9นำ3คูณตัวส่วนก็ต้องนำจำนวนเดียวกันไปคูณตัวเศษ ก็ต้องนำ3ไปคูณตัวเศษคูณด้วยเศษ3ส่วน3วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะทางด้านหน้า เขียนไว้เหมือนเดิมก่อน เท่ากับเศษ2ส่วน9ในวงเล็บนำ3คูณ3เป็น9 ตัวเศษนำ1คูณ3เป็น 3 เป็นการบวกเศษส่วน ตัวส่วนเป็น 9 ตัวส่วนเป็น 9 ส่วนเหมือนกันแล้วบวกกันได้ เหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียวก็คือ 9นำ2บวก3 3ไว้ในใจ 2กลางออกมานับรวมกัน 3 แล้ว 4 5 ได้เศษ5ส่วน9บวกกันแล้วได้เศษ5ส่วน9ขวดก็คือเดิมในขวดนี้มีเกลือป่นเศษ5ส่วน9ขวด ข้อ 3 แม่ใช้เกลือป่นไปเศษ2ส่วน9ขวดทำให้เหลือเกลือป่นเศษ1ส่วน3ขวดเดิมในขวดนี้มีเกลือป่นเท่าใด ตอบเศษ5ส่วน9ขวด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.